สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันใน TKrangers Tournament นะครับ เป็นรอบ 8 คนสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันของคู่ที่ 1 นะครับ ส่วนกิจกรรมทายผลแชมป์นะครับ ผมลงไปที่เพจ Facebook TKrangers Game Zone ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะก็เริ่มที่จะเข้ามาทายผลกันได้นะครับผมจะปิดรับทายผลในวันพุธหน้านะครับ วันพุธที่ 18 นะครับ ซึ่งจะไปเริ่มทายกันตอนนั้นก็ได้นะ เพราะว่าถึงตอนนั้นเนี่ยผมน่าจะลงคลิปนะครับการแข่งขันรอบ 8 คนสุดท้ายครบทุกคู่นะ ก็จะได้เหลือแค่ 4 คนสุดท้ายนะครับ ส่วนใครอยากจะไปดูรีวิวนะครับผู้ที่เข้ารอบ 8 คนสุดท้ายก็ไปดูกันได้นะว่าใครมี Ranger อะไรบ้างมีเกียร์ยังไงบ้างครับ มีคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค วันนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันของคุณ KGCHX นะครับเจอคุณ Ford นะครับ ส่วนคู่ต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวดูว่าคู่ไหนจะมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นคุณ MCTP นะครับ เจอกับคุณ KG ติตีนะครับ อีกคู่หนึ่งครับคุณ KG13 เจอกับคุณตะวันนะครับ แล้วก็คุณวัดเจอกับคุณบิ๊กนะครับ8คนสุดท้ายเนี่ยผมทำคลิปรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับจับคู่ดังนี้นะครับรอบ 4 คนสุดท้ายเนี่ยผมจะจับสลากนะครับ ก็คือสุ่มนะใช้โปรแกรมสุ่มครับจับคู่กันอีกหนึ่งครั้งนะ ซึ่งผมก็จะไปเริ่มจับคู่กันในวันพุธนั่นแหละวันพุธที่ 18 ฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีการรู้ผลล่วงหน้านะครับ วันนี้คลิปวันนี้เนี่ยอาจจะมีการ drop ลงไปสักนิดนึงนะครับ ทั้งเรื่องของคุณภาพภาพนะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงนะ อันนี้ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผลจะเป็นยังไงไปดูคลิปกันเลยนะครับ
Score! Score!
Hellfire! Go, go, go! Thunderstorm!
Go, go, go!
โอเค ได้บทสรุปของรอบ 8 คนสุดท้ายคู่ที่ 1 แล้วนะครับ คุณ KGCHX นะครับ ก็เอาชนะคุณฟอร์ดไปอย่างราบคาบเลยทีเดียวนะ 3-0 เกมนะครับ คุณฟอร์ดนี่ก็ถือว่าเป็นสายฟรีนะ ก็เบียดไม่ไหวนะครับ คือ Ranger และเกียร์ของคุณ KGCHX นะครับ ค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากนะครับ คือกติกาในรอบนี้ของผมเนี่ยผู้เล่นให้ใช้ 3 ตัวเท่านั้นนะ ห้ามใช้แสงมืดแล้วก็ตัวบินนะครับ ส่วนฝั่งเกมตั้งรับก็ห้ามใช้แสงมืดแล้วก็ตัวบินนะครับ แล้วก็ให้ใช้ 4 ตัวนะครับ เกมเล่นเองพกไอเทมมาแค่ 2 อย่างเท่านั้นนะ เลือกพกมาเลยนะครับ ซึ่งฝั่งคุณ KGCHX นะครับก็เลือกใช้เมลิโอดัสนะครับ ดาวินชี แล้วก็แคลริสนะครับ ส่วนเกมตั้งรับนี่เมลิโอดัสนะครับซากุระแคลริส แล้วก็บอสจระเข้คือรายการนี้เนี่ยตัวธาตุน้ำใช้บอสจระเข้กันเพียบเลยทีเดียวนะ ส่วนฝั่งคุณฟอร์ดครับเกมเล่นเองเป็นซากุระแคลริสนะครับแล้วก็เคโรโรนะครับ ส่วนเกมตั้งรับนี่ซากุระแคลริสเคโรโรนะครับแล้วก็บอสจระเข้นะครับก็กราบขอบคุณนะครับคุณฟอร์ดที่มาร่วมสนุกกันในรายการนี้นะครับคู่ต่อไปเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ทางช่อง YouTube TKrangers นะครับแล้วก็เพจ Facebook TKrangers Game Zone ครับว่าคู่ต่อไปใครจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะนะครับเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ